สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องทักษะที่เอ่อสำคัญมาก ๆ ในโลกธุรกิจยุคนี้เลย ก็คือเรื่องการสื่อสาร การพัฒนาบุคลิกภาพ แล้วก็การนำเสนอตัวเองให้ดูเป็นมืออาชีพนะครับ ข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ ส่วนหนึ่งก็มาจากการนำเสนอของอาจารย์ฤดีชนกรุ่งเรืองไมตรี หรืออาจารย์ jessie นะครับ ท่านสอนอยู่ที่คณะบริหารธุรกิจมหอการค้า Thai
ค่ะ ท่านเชี่ยวชาญหลายด้านเลยนะคะ ทั้งบริหารธุรกิจระหว่างประเทศ การเป็นผู้ประกอบการ แล้วก็มีเรื่องที่น่าสนใจมากคือ Brand Personality บุคลิกภาพของแบรนด์ แถมอาจารย์ยังมีใบรับรองเยอะมากเลยนะคะ ทั้งด้านการสื่อสาร Personal Branding แล้วก็ Image Consulting ด้วยค่ะ
ใช่ครับ คือครบเครื่องมาก ๆ เป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คืออยากจะเอ่อกลั่นเอาแก่นสำคัญออกมาเลยว่า ทักษะพวกนี้เนี่ยมันส่งผลต่อความสำเร็จในอาชีพอย่างไร โดยเฉพาะกับกลุ่มเอ่อผู้บริหาร ผู้จัดการ หรือคนทำงานระดับสูงในยุคดิจิทัล ซึ่งก็ตรงกับกลุ่มเป้าหมายในหลักสูตรที่อาจารย์ jessie ท่านออกแบบไว้เลยนะครับ ทีนี้มีเรื่องหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากจากข้อมูลของอาจารย์ คือเคยรู้สึกไหมครับว่า บางทีแค่ท่าทางที่เราแสดงออกเนี่ย มันกลับทำให้คนเชื่อถือเราได้มากกว่าคำพูดสวยๆ ที่เราเตรียมมาอย่างดีซะอีก
อืม ใช่เลยค่ะ
เรื่องนี้มันมีงานวิจัยมารองรับด้วยนะครับ เกี่ยวกับตัวเลข ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันคืออะไรและมันส่งผลกับเรายังไงบ้าง เริ่มกันเลยดีกว่าครับ เรื่องความสำคัญของการสื่อสารกับบุคลิกภาพในยุคนี้ทำไมมันถึงเอ่อสำคัญมากเป็นพิเศษครับ โดยเฉพาะเมื่อการนำเสนอมันไม่ได้อยู่แค่ในห้องประชุมแล้ว
ค่ะ ต้องบอกว่าสำคัญมาก ๆ เลยค่ะ ในยุคดิจิทัลเนี่ย การนำเสนอมันไม่ใช่แค่การพูดในห้องแล้วก็จบไปนะคะ แต่มันอาจจะถูกบันทึก ถูกแชร์ต่อ กลายเป็นเหมือนภาพจำที่เผยแพร่ไปในวงกว้างได้ง่ายมาก ผู้นำเสนอเนี่ยก็เลยเหมือนเป็นเอ่อทูตขององค์กรไปเลย หรืออาจจะเป็นแบรนด์บุคคล personal brand ที่สื่อสารความเป็นมืออาชีพ คุณค่า แล้วก็ความน่าเชื่อถือออกไปโดยตรงเลยค่ะ คือการนำเสนอแค่ครั้งเดียวเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบได้มากกว่าที่เราคาดคิดเยอะเลยนะคะ
ครับ พอพูดถึงความน่าเชื่อถือ ก็เลยกลับมาที่ตัวเลข ห้าห้าสามแปดเจ็ด ที่เราเกริ่นไว้เมื่อกี้ มันเป็นยังไงล่ะครับทำไมท่าทางภาษากายมันถึงดูสำคัญกว่าเนื้อหาที่เราพูดซะอีก
อ๋อค่ะ ตัวเลขนี้มาจากงานวิจัยคลาสสิกเลยค่ะ ของอัลเบิร์ต มาราเบียนเขาศึกษาเรื่องการสื่อสารทางอารมณ์ ความรู้สึก ทัศนคติอะไรพวกเนี้ย ผลที่ออกมานี่ก็น่าทึ่งมาก คือเขาพบว่าเวลาคนเราประเมินความน่าเชื่อถือ หรือความรู้สึกต่อคนพูดเนี่ยนะคะ ปัจจัยที่มีผลมากที่สุดถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย คือภาษากาย หรือสิ่งที่เรามองเห็น เช่นท่าทาง สีหน้า การแต่งกายอะไรแบบเนี้ย รองลงมา สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์คือน้ำเสียงค่ะ ความดังเบาสูงต่ำ จังหวะการพูด แล้วก็มีเพียงแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง ที่มาจากเนื้อหาหรือคำพูดจริง ๆ ที่เราเตรียมไป
โห แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เองเหรอครับสำหรับเนื้อหา
ใช่ค่ะ
นี่มันเอ่อค่อนข้างน่าตกใจเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ค่ะ มันก็เลยเน้นย้ำว่าภาพลักษณ์แล้วก็วิธีการสื่อสารของเราเนี่ย มันสร้างความประทับใจแรกหรือ first impression ได้สำคัญมากๆ แล้วก็ส่งผลต่อการรับรู้ได้แบบมหาศาลเลย ก่อนที่เราจะได้อธิบายเหตุผลหรือข้อมูลอะไรต่างๆ ด้วยซ้ำ คือคนฟังอาจจะตัดสินเราไปแล้วส่วนหนึ่งจากสิ่งที่เขาเห็น เขาได้ยินในแว็บแรกเลยค่ะ ก็เหมือนที่อาจารย์ jessie อาจจะเน้นในมุมแบรนด์ personality นะคะว่าบุคลิกภาพของผู้นำหรือของแบรนด์มันสื่อสารผ่านทุกอย่างเลยไม่ใช่แค่คำพูด
เข้าใจเลยครับ แสดงว่าเรื่องบุคลิกภาพภายนอกนี่เป็นเหมือนประตูด่านแรกจริง ๆ งั้นเรามาลงรายละเอียดกันหน่อยดีไหมครับ การสร้างบุคลิกภาพภายนอก ให้ดูน่าเชื่อถือ โดยเฉพาะในมุมมองที่อาจารย์ jessie นำเสนอ มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ เริ่มจากภาษากายก่อนเลย
ค่ะ เรื่องท่าทางหรือ posture เนี่ยพื้นฐานเลยก็คือการยืนที่มั่นคง ให้ความรู้สึกหนักแน่น น่าเชื่อถือ ไม่ใช่ยืนแบบหลังค่อม หรือโยกไปโยกมา แต่ก็ไม่ใช่ยืนตัวแข็งทื่อเป็นหุ่นยนต์นะคะ ส่วนการใช้มือหรือ gestures เนี่ยก็ควรจะเป็นธรรมชาติ ใช้เพื่อเน้นย้ำประเด็นสำคัญ หรือแสดงความเปิดเผย แต่ก็มีจุดที่ต้องระวังเหมือนกันค่ะ เช่น ไม่ควรใช้มือชี้หน้าผู้ฟัง หรือยืนกอดอก อันนี้อาจจะสื่อถึงการปิดกั้น หรือดูไม่เป็นมิตรได้ แล้วก็ในบริบทสากลที่อาจารย์ jessie เชี่ยวชาญ บางทีการใช้มือเยอะเกินไป ก็อาจจะถูกมองว่าไม่สุขุมได้เหมือนกัน ต้องหาจุดพอดีๆค่ะ แล้วก็การสบตาหรือ eye contact นี่ก็สำคัญมากๆมากๆเลยค่ะ ไม่ใช่แค่การมองนะคะ แต่มันคือการเชื่อมต่อกับผู้ฟัง เทคนิคก็คือลองมองผู้ฟังแต่ละคนประมาณสัก สามถึงห้า วินาที แล้วค่อยๆ กวาดสายตาไปให้ทั่วถึง ไม่ใช่จ้องใครคนเดียวนานๆ หรือว่าหลบสายตาตลอดเวลา อันนี้ก็ไม่ดี การสบตาที่ดีเนี่ยมันจะสื่อถึงความมั่นใจ ความจริงใจ แล้วก็ยังช่วยให้เราอ่านปฏิกิริยาผู้ฟังได้ด้วย ว่าเขาสนใจไหมหรือเริ่มเบื่อแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ
ที่น่าสนใจจากข้อมูลบ้างไหมครับ
Micro Messaging นี่เหมือนเป็นตัวเปิดเผยความรู้สึกจริง ๆ ของเราโดยไม่รู้ตัวเลยนะคะ อย่างเช่นการยิ้มอย่างจริงใจในจังหวะที่เหมาะสม มันสร้างบรรยากาศที่ดีได้ทันทีเลย หรือแม้แต่จังหวะการหยุดพูด หรือ pause สั้น ๆ ก่อนหรือหลังประเด็นสำคัญสำคัญเนี่ย มันช่วยเน้นย้ำ แล้วก็ทำให้คำพูดเรามีน้ำหนักมากขึ้นได้ค่ะ แต่ในทางกลับกันนะคะ พฤติกรรมเล็ก ๆ ที่แสดงความประหม่า เช่นการจับหน้าจับผมบ่อยๆ การเขย่าขา หรือการใช้น้ำเสียงที่สั่นเครือ พวกนี้ก็อาจจะบั่นทอนความน่าเชื่อถือของเราได้ อาจารย์ jessie อาจจะยกตัวอย่างประมาณว่า ผู้บริหารบางคนเก่งมากๆเลยนะคะ แต่พอต้องนำเสนอแล้วเผลอแสดง micro messaging ที่สื่อถึงความไม่มั่นใจออกมา มันก็กระทบต่อภาพลักษณ์ความเป็นผู้นำได้ทันทีเลยค่ะ
อือหือ ชัดเจนเลยครับ แล้วเรื่องการแต่งกายล่ะครับ หลัก ที พี โอ ที่พูดถึงกันคือ time place โอกาสเช่น มันปรับใช้ยังไงในยุคนี้ครับ โดยเฉพาะกับการนำเสนอที่มีทั้งแบบเจอหน้าแล้วก็แบบออนไลน์ด้วย
ค่ะ หลัก ที พี โอ นี่ยังไงก็ยังสำคัญอยู่ค่ะ คือต้องเลือกให้เหมาะกับเวลาสถานที่แล้วก็โอกาส แต่ในยุคนี้อาจจะต้องตีความเพิ่มขึ้นนิดหน่อย คือเรื่องความสะอาดเรียบร้อยกับความเป็นมืออาชีพเนี่ย ยังไงก็เป็นหัวใจหลักเสมอ แต่ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือความมั่นใจค่ะ ชุดที่เราใส่แล้วเรารู้สึกดี รู้สึกมั่นใจเนี่ย มันจะส่งผลออกมาทางภาษากายของเราด้วยนะคะ สำหรับการนำเสนอออนไลน์ สิ่งที่เห็นในจอภาพมันสำคัญมาก อาจจะต้องเน้นเสื้อผ้าช่วงบนให้ดูดีหน่อย มีสีสันที่เหมาะสม ไม่กลืนไปกับพื้นหลัง แล้วก็หลีกเลี่ยงลายที่ดูยุ่งเหยิงตาลายในกล้องค่ะ ส่วนเรื่องเครื่องประดับก็ยังต้องระวังเรื่องเสียงดังรบกวน หรือสิ่งที่มันดึงดูดความสนใจมากเกินไปจากหน้าเรา หรือเนื้อหาที่เราพูดนะคะ
ไปกับออนไลน์ด้วย ทีนี้จากเรื่องภายนอกมาสู่บุคลิกภาพภายในกันบ้างครับ ในข้อมูลของอาจารย์ jessie มีการเน้นเรื่องไหนเป็นพิเศษไหมครับ ที่จะช่วยขับเคลื่อนให้การนำเสนอของเรา มันดูทรงพลังจากข้างในจริง ๆ
บุคลิกภาพภายในนี่ถือเป็นรากฐานสำคัญเลยค่ะ จากข้อมูลที่ได้มาดูเหมือนอาจารย์ jessie จะเน้นหลายด้านเลย แต่ถ้าให้ดึงจุดเด่นๆ ที่เชื่อมโยงกับความเป็นผู้นำหรือ brand personality นะคะ น่าจะมีสัก สองสาม เรื่องที่สำคัญมากๆ อย่างแรกเลยคือ ทัศนคติเชิงบวกและความเชื่อมั่นค่ะ positive attitude and confidence อันนี้ไม่ใช่แค่เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แต่ต้องเชื่อมั่นในคุณค่าของเนื้อหาที่เราจะสื่อสารออกไป และที่สำคัญมากๆ คือต้องเชื่อมั่นและเคารพผู้ฟังด้วยค่ะ มองว่าการนำเสนอคือโอกาสในการแลกเปลี่ยนคุณค่า ไม่ใช่แค่การพูดให้มันจบๆไป อีกเรื่องที่สำคัญมากในยุคนี้ แล้วก็น่าจะเชื่อมโยงกับประสบการณ์ด้านธุรกิจระหว่างประเทศของอาจารย์ jessie ด้วย ก็คือเรื่องความจริงใจและความเป็นตัวของตัวเองหรือ authenticity ค่ะ คือผู้นำเสนอที่พยายามเป็นคนอื่น หรือดูแสแสร้งเนี่ยมักจะถูกจับได้ง่าย แล้วก็จะเสียความน่าเชื่อถือไปเลย แต่ความจริงใจนี้ก็ต้องสมดุลกับการรักษาความเป็นมืออาชีพด้วยนะคะ ไม่ใช่เปิดเผยทุกอย่างจนเกินงามค่ะ
อ่า ตรงนี้แหละครับ ที่ผมว่าน่าสนใจมากคือ ความเป็นตัวของตัวเอง authenticity กับการต้องสร้างภาพลักษณ์มืออาชีพ professional image หรือ brand personality เนี่ย มันจะไปด้วยกันได้ยังไงครับ ถ้าตัวตนจริง ๆ ของเราอาจจะไม่ได้เนียบเป๊ะตลอดเวลาขนาดนั้น
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นความท้าทายจริง ๆ นะคะเอ่อข้อมูลอาจจะชี้ไปในทางว่ามันไม่ใช่การเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่เป็นการบูรณาการค่ะ คือการหาจุดร่วมระหว่างตัวตนที่แท้จริงของเรา กับบทบาทและความคาดหวังในฐานะมืออาชีพ เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองเป็นคนละคนเลยค่ะ แต่ให้เรียนรู้ที่จะเลือก ดึงแง่มุมที่ดีที่สุด เหมาะสมที่สุดของตัวเองออกมาใช้ในสถานการณ์นั้นๆ เช่น แสดงความกระตือรือร้นอย่างจริงใจในเรื่องที่เรากำลังพูด แสดงความเห็นอกเห็นใจผู้ฟังอย่างแท้จริง มากกว่าการแค่ท่องสคริปต์หรือแสดงท่าทีตามแบบแผนเป๊ะๆ มันคือการหาสไตล์การนำเสนอที่เป็นธรรมชาติของเรา แต่ยังคงไว้ซึ่งความน่าเชื่อถือและเหมาะสมกับบริบทนะคะ
การหาจุดสมดุลนี่เองระหว่างความเป็นตัวเองกับความเป็นมืออาชีพ น่าสนใจมากครับ พอเรามีพื้นฐานบุคลิกภาพทั้งภายนอกภายในแล้ว มาถึงเทคนิคการนำเสนอจริง ๆ บ้างครับ มีอะไรที่จะช่วยดึงดูดผู้ฟังทำให้เรื่องที่อาจจะดูยากๆ น่าติดตามขึ้นได้บ้างครับ
ค่ะ เทคนิคสำคัญที่ช่วยได้มากเลยคือ การใช้น้ำเสียงค่ะ vocal variety ลองนึกภาพตามนะคะ เวลาเราฟังเพลง ถ้ามันมีแต่โน้ตตัวเดียวซ้ำๆไปเรื่อยๆ คงจะน่าเบื่อแย่เลยใช่ไหมคะ
ครับ น่าเบื่อมาก
การพูดก็เหมือนกันค่ะ ควรจะมีสูงต่ำดังเบา เร็วช้า สลับกันไปเพื่อสร้างความน่าสนใจ การเน้นเสียงคำสำคัญสำคัญ หรือการเว้นจังหวะนิดนึงก่อนพูดประโยคเด็ด ๆ อะไรแบบนี้ช่วยได้มากเลยค่ะ แล้วก็การเลือกใช้คำหรือ word choice ก็สำคัญนะคะ ควรเลือกคำที่ชัดเจนเข้าใจง่าย เหมาะกับผู้ฟัง ถ้าต้องพูดกับคนหลากหลายกลุ่ม หรือในบริบทนานาชาติ อาจจะต้องระวังคำศัพท์เฉพาะทางหรือ jargons หรือพวกคำแสลงที่อาจจะทำให้เกิดความสับสนได้ พยายามสื่อสารให้กระชับตรงประเด็นค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยคือ การสร้างการมีส่วนร่วมค่ะ engagement ไม่ใช่แค่พูดให้ฟังอย่างเดียวนะคะ แต่ต้องให้ผู้ฟังรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งด้วย อาจจะด้วยการตั้งคำถามกระตุ้นความคิด ไม่ใช่คำถามที่ตอบแค่ใช่ไม่ใช่ การเชิญชวนให้แชร์ประสบการณ์ หรือแม้แต่การใช้กิจกรรมสั้นๆ หากเหมาะสม คือรูปแบบการนำเสนอที่ดีในยุคนี้ มักจะเป็นลักษณะบทสนทนา มากกว่าการบรรยายทางเดียวนะคะ อ๋อ แล้วก็การใช้พื้นที่ หรือการเคลื่อนไหวบนเวที stage movement ก็ช่วยได้ค่ะ การยืนนิ่ง ๆ ตลอดเวลาอาจจะทำให้ดูน่าเบื่อได้ ลองเคลื่อนไหวอย่างมีเป้าหมาย เช่น เดินไปอีกฝั่งเมื่อเปลี่ยนหัวข้อ หรือเดินเข้าใกล้ผู้ฟังเล็กน้อย ถ้าสถานการณ์อำนวย เพื่อสร้างความรู้สึกใกล้ชิดขึ้น ก็ช่วยดึงดูดความสนใจได้ แต่ต้องเป็นการเคลื่อนไหวที่ดูมั่นใจนะคะ ไม่ใช่เดินไปเดินมาแบบไร้จุดหมาย อ้อแล้วก็เทคนิคเล็ก ๆ น้อย ๆ อย่างการจับไมโครโฟน ควรถือกลางด้ามอย่างมั่นคง จะดูเป็นธรรมชาติและควบคุมเสียงได้ดีกว่าค่ะ
โอ้โห ได้เทคนิคไปปรับใช้เยอะเลยครับ ทั้งน้ำเสียงคำพูด การมีส่วนร่วม การเคลื่อนไหว แต่ว่ามีอีกประการด่านสำคัญที่ผมว่าหลายคนเจอเลยคือ ความประหม่าหรือความกังวล เวลาต้องพูดต่อหน้าคนเยอะๆ มีวิธีจัดการกับความรู้สึกนี้ยังไงบ้างครับ
การเตรียมตัวและฝึกซ้อมคืออาวุธที่ดีที่สุดเลยค่ะ ยิ่งเราซ้อมจนมั่นใจในเนื้อหา ในลำดับการพูดมากเท่าไหร่ ความกังวลมันก็จะน้อยลงเท่านั้นค่ะ มีเทคนิคทางกายภาพง่าย ๆ ที่ช่วยได้นะคะ คือการหายใจลึกๆ หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องแฟบ ช้าๆ สัก สามถึงสี่ ครั้ง ช่วยให้ใจเย็นลงได้ค่ะ หรือการยืดเส้นยืดสายเบาๆ ก่อนขึ้นพูด ก็ช่วยคลายความตึงเครียดได้เหมือนกัน แต่หัวใจสำคัญจริง ๆ อยู่ที่การปรับมุมมองค่ะ mindset shift ลองเปลี่ยนพลังงานความตื่นเต้นประหม่าให้กลายเป็นความกระตือรือร้น ที่จะได้แชร์สิ่งดีๆ กับผู้ฟัง แทนที่จะโฟกัสว่าฉันจะทำพลาดไหมนะ ให้ลองโฟกัสว่า ฉันจะให้คุณค่าอะไรกับผู้ฟังได้บ้าง การเปลี่ยนจุดโฟกัสแบบนี้ช่วยลดความกดดันได้มากเลยค่ะ
ยอมรับฝึกซ้อมใช้เทคนิคทางกาย แล้วก็ปรับมุมมอง ฟังดูเป็นขั้นตอนที่จับต้องได้ดีครับ แล้วถ้าเกิดผิดพลาดขึ้นมาจริงๆล่ะครับ หรือเจอสถานการณ์ไม่คาดฝัน เช่น เจอคำถามยากๆ หรืออุปกรณ์มีปัญหา ควรรับมือยังไงดีครับ โดยเฉพาะในมุมมองของการรักษาเป็นมืออาชีพ แล้วก็แบรนด์ Personality ที่อาจารย์ jessie เน้นย้ำด้วย
การรับมือกับความผิดพลาด หรือสถานการณ์ท้าทายเนี่ย เป็นบททดสอบความเป็นมืออาชีพอย่างดีเลยค่ะ สิ่งสำคัญคือการตั้งสติ แล้วก็การมองความผิดพลาดเป็นโอกาสเรียนรู้ค่ะ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบหรอกค่ะ ถ้าพูดผิดก็แก้ไขอย่างสุภาพ ถ้าตอบคำถามไม่ได้ ก็ยอมรับอย่างตรงไปตรงมา แล้วก็เสนอว่าจะไปหาคำตอบมาให้ ดีกว่าพยายามแถไปเรื่อยๆ หรือแสดงอาการหัวเสียออกมา การแสดงออกถึงความนิ่ง ความรับผิดชอบ แล้วก็ทัศนคติที่พร้อมเรียนรู้ หรือ growth mindset นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่เสริมสร้างแบรนด์ personality ที่แข็งแกร่งในระยะยาวได้ แม้ในสถานการณ์ที่ไม่เป็นใจก็ตาม อีกประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกันก็คือ ความกล้าที่จะออกจาก comfort zone ค่ะ การนำเสนอครั้งแรก ๆ อาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบ แต่การกล้าที่จะลอง กล้าที่จะรับคำติชมเพื่อปรับปรุง นี่คือหนทางสู่การพัฒนาอย่างแท้จริงค่ะ มันก็สอดคล้องกับแนวคิดเรื่อง lifelong learning หรือการเรียนรู้ตลอดชีวิต ซึ่งจำเป็นมาก ๆสำหรับผู้บริหารและผู้นำในยุคปัจจุบันค่ะ
ฟังทั้งหมดแล้ว สรุปได้เลยว่า การสื่อสารและการนำเสนอที่โดดเด่นเนี่ยไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์หรือว่าเนื้อหาเพียงอย่างเดียว จริง ๆ นะครับ แต่มันคือทักษะที่ต้องสร้างขึ้นมา ผ่านการฝึกฝน ความเข้าใจในหลักการ ทั้งเรื่องบุคลิกภาพภายนอกที่เรามองเห็น ไม่ว่าจะเป็นภาษากายการแต่งกาย และที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ บุคลิกภาพภายใน ทั้งทัศนคติ ความมั่นใจ ความจริงใจ บวกกับเทคนิคการนำเสนอต่างๆ อย่างการใช้น้ำเสียง การสร้างการมีส่วนร่วม ทั้งหมดนี้ต้องผสมผสานกันอย่างลงตัวเลยฮะ
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการเดินทางที่ต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่มีคำว่าสมบูรณ์แบบที่สุด มีแต่ดีขึ้นได้เรื่อยๆ ค่ะ ต้องอาศัยความมุ่งมั่น ความกล้าที่จะลองผิดลองถูก แล้วก็เปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อยู่เสมอค่ะ
ครับ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ มีประเด็นทิ้งท้ายหรือคำถามชวนคิดอะไร ที่อยากจะฝากให้ผู้ฟังนำกลับไปขบคิดต่อยอดจากเนื้อหาที่เราคุยกันไหมครับ
ค่ะ ก็อยากจะชวนให้ลองมองข้ามเรื่อง micro messaging ของตัวเองไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ ลองตั้งคำถามกับตัวเองดูว่า นอกเหนือจากสัญญาณเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เราส่งออกไปโดยไม่รู้ตัวแล้วเนี่ย สัญญาณที่ตั้งใจที่ทีมของเราหรือองค์กรของเรากำลังส่งออกไปผ่านการสื่อสารโดยรวม ทั้งภายในและภายนอกองค์กรเลย มันสอดคล้องกับบุคลิกภาพของแบรนด์ brand personality ที่เราอยากให้เป็นจริง ๆ หรือเปล่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการปฏิสัมพันธ์ข้ามวัฒนธรรมนะคะ สัญญาณเหล่านั้นมันถูกตีความไปในทางที่เราต้องการหรือเปล่า แล้วถ้ามันยังไม่ใช่ มีการปรับเปลี่ยนเชิงกลยุทธ์อะไรบ้างที่เราสามารถเริ่มทำได้ เพื่อยกระดับการรับรู้และความน่าเชื่อถือขององค์กรในภาพรวม การคิดในระดับที่ใหญ่ขึ้นแบบนี้อาจจะช่วยให้เราเห็นภาพรวม แล้วก็วางทิศทางการพัฒนาการสื่อสารได้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ
โอ้โห เป็นคำถามที่ชวนให้มองภาพใหญ่ แล้วก็คิดเชิงกลยุทธ์จริง ๆ ครับ จาก Micro Messaging ส่วนบุคคล ไปสู่ Macro Messaging ขององค์กรเลยทีเดียว น่าสนใจมากครับ วันนี้ได้มุมมองแล้วก็ได้เทคนิคที่นำไปปรับใช้ได้จริงมาก ๆ เลย ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ
และขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามการพูดคุยเจาะลึกของเราในครั้งนี้ สวัสดีครับ